ย้ายประเทศกันเถอะ เพราะอะไรต้องย้ายประเทศ ทำไมต้องย้ายประเทศ ทุกคนคะ เนื่องจากว่ากระแสย้ายประเทศกันเถอะเนี่ยนะคะกำลังฮอตมากๆนะคะ ในสื่อออนไลน์ในโลกโซเชียลนะคะ เมื่อ เป็นว่า 3-4 วันที่ผ่านมานี้เองนะคะ พี่มดมั่นใจว่าทุกคนรู้เรื่องแล้วนะคะ เพจย้ายประเทศกันเถอะนะคะ เปิดมาได้ 3 วันมีสมาชิกแบบว่า 500,000 กว่า ตอนนี้น่าจะประมาณ 600,000 กว่าเข้าไปแล้วนะคะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะ อยากจะมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเกือบ 20 ปีแล้วนะคะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ใครที่ต้องการจะย้ายประเทศจริงๆเนี่ยควรจะต้องรู้อะไรบ้าง เตรียมตัวอะไรบ้าง การย้ายมายังประเทศต่างประเทศเนี่ยมันทำได้ง่ายจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่เรื่องฝันๆ จากการที่พี่มดติดตามข้อมูลติดตามกระแสข่าวนะคะ ย้ายประเทศกันเถอะเนี่ยนะคะ เขามีความจริงจังมากๆนะคะ ในการที่จะย้ายประเทศนะคะ ซึ่ง ถ้าเท่าพี่มดแบบว่าดูแล้วเนี่ยนะคะ ในกลุ่มของสมาชิกเนี่ยมีคนที่ เป็นคุณภาพนะคะ เป็นแบบว่าเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพเนี่ยเป็นแสนๆคนนะคะ ที่มีความรู้มีความสามารถแล้วก็มีกำลังทรัพย์ที่สามารถจะย้ายประเทศได้จริงๆนะคะ ส่วนสมาชิกท่านอื่นหลายๆคนเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของที่มีความคิดความต้องการที่อยากจะย้ายประเทศ แต่อาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์นะคะว่าจะ คือ การย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันใช้เงินทุนมากพอสมควรนะคะ จนไปเห็นแบบหลายหลายคนหลายหลายท่านนะคะแบบสมาชิกหลายคนเนี่ยก็ มีคอมเมนต์ในเรื่องของแบบอยากจะมาแล้วก็จะมาโดดวีซ่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่แนะนำนะคะ เพราะว่า มันเป็นการตัดอนาคตนะคะทุกคน แล้วก็กลายเป็นว่าเราจะมาเป็นแบบว่าชนชั้น2 ชนชั้น3 ในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยมันจะยิ่งลำบากยากเย็นไปกว่าที่คุณแบบว่าอยู่ประเทศไทยซะอีกนะคะ ส่วนตัวแล้วพี่มดมองว่าเพจย้ายประเทศกันเถอะเนี่ยนะคะเป็นเหมือนกับ wake up call นะคะ wake up call คือให้ ผู้นำของประเทศหรือว่ารัฐบาล ลุกขึ้นมามองอ่ะต้องเปิดใจมองนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย และอันนี้มันไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่มันจะมีกันขึ้นง่ายๆนะคะ ว่าเปิดเพจมาแบบ 3-4 วันแล้วมีสมาชิกเป็นแบบว่า 500,000 600,000 เนี่ย คือมัน ต้องบอกว่ามันอัศจรรย์มากๆนะคะ แสดงว่าคนที่มารวมตัวกันในกลุ่มนี้เขามีความต้องการเหมือนกัน เขากำลังจะส่งเสียงอะไรบางอย่างกำลังจะสื่ออะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ คือ ลึกๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดให้พี่มดมองเนี่ยพี่มดไม่คิดว่ากลุ่มคนสมาชิกเนี่ยนะคะจะเกลียดชังประเทศหรือว่าจะไม่รักชาติพี่มดไม่ได้คิดแบบนั้นพี่มดไม่ได้มองแบบนั้นเลยพี่มดมองว่าเขาต้องการที่จะมีชีวิตและอนาคตที่ดีเขาแค่ไม่อยากจะอยู่ตรงณจุดนี้เพราะว่าอยู่ตรงจุดนี้แล้วเกิด มันไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วเขาทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้น เขาก็ต้องไปมองหาอนาคตที่ดีกว่าเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย <laughs> มันก็ต้องการแค่แบบว่า ชีวิตที่ดีขึ้นน่ะเราต้องการเราจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ที่ไหนก็ได้ถูกป่ะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าที่นั่นเนี่ย มีความเท่าเทียมกันในทุกๆเรื่องนะ ทีนี้ก็อยากจะบอกว่าพี่น้องท่านไหนที่ ไปรับรู้ข้อมูลข่าวสารมานะแล้วก็ส่งแมสเสจส่งข้อความมาถามพี่มดเยอะมากๆเลยนะว่าแบบ มีความคิดเห็นอย่างไรคือคิดว่าจะเป็นไปได้ไหมที่ตัวเองอ่ะอยากจะย้ายไปอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกามันยากมากไหมจะทำอย่างไรไอ้เรื่องยากไหมเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสถานะของแต่ละบุคคลนะคะถามว่ายากไหมต้องดูว่า คุณเป็นใครนะคุณเป็นใครในที่นี้หมายความว่า ถ้าวันนี้ พี่น้องเป็นคนที่เรียนจบมีความรู้มีการศึกษาสูงแล้วถ้าเกิดว่าคุณน่ะ ภาษาอังกฤษก็ดีและถ้าเกิดว่าคุณมีหน้าที่การงานที่ดีด้วยคือคุณมีประสบการณ์น่ะคุณก็เอาตัวรอดได้ไม่ยากและถ้าเกิดว่าคุณยิ่งมีเงินคุณมีฐานะเนี่ยคุณย้ายประเทศไม่ยากหรอกคุณทำได้ง่ายๆเลยแล้วไอ้เรื่องการย้ายประเทศเนี่ย คือเรื่องการย้ายประเทศเนี่ยพี่มดก็จะแนะนำให้ขอวีซ่ามาให้ถูกประเภทให้ถูกกับคุณสมบัติของตัวคุณน่ะนะว่าคุณจะย้ายมาไม่ว่าอยากจะมาเรียนต่อหรืออยากจะย้ายมาทำงานหรืออยากจะย้ายมาลงทุนทำธุรกิจ ในต่างประเทศเนี่ยคุณก็ทำได้มันขึ้นอยู่กับคุณสมบัติส่วนตัวของคุณเพราะฉะนั้น ศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนที่จะย้ายไปยังประเทศนั้นๆนะ ส่วนในกลุ่มพี่น้องที่ เงินทองก็ไม่มีการศึกษาก็ไม่สูงภาษาก็ไม่ได้ถามว่าเราจะทำยังไงจะต้องแบบติดแงกอยู่ที่นี่ตลอดไปเลยหรือเปล่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความคิดคนที่ การศึกษาน้อยคุณก็เรียนเพิ่มเติมได้ แล้วคนที่ภาษาไม่เก่งคุณก็ฝึกได้เช่นกันอยากจะบอกว่า ยกตัวอย่างให้ฟังอย่างนี้ดีกว่าพี่มดเคยสมัยที่พี่มดทำงานนะเจ้านายพี่มดเป็นคนออสเตรเลียนแล้วเขามีคนขับรถคนขับรถของเขาเนี่ยจบแค่ม.6 เองแต่จะบอกว่าพูดภาษาอังกฤษโคตรเก่งสื่อสารภาษาอังกฤษโคตรดีเก่งกว่าคนจบปริญญาตรีอย่างพี่มดด้วยไอ้เมื่อ20กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะ คือทึ่งมากอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ คุณไม่ได้จบการศึกษาสูงแต่ว่าคุณแบบภาษาคุณได้เนี่ยมันทำให้คุณไปได้ไกลมากๆเพราะฉะนั้นฝึกภาษาเอาไว้แล้วก็มันไปต่อยอดได้แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ไปเรียนต่อสิถ้าเกิดว่าคุณได้ภาษาแล้วคุณมีวุฒิการศึกษาปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถที่จะหางานทำที่ดีกว่าได้แล้วก็ได้เงินที่มากขึ้นได้แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสต่อยอดในชีวิตได้ดีขึ้นและอีกเรื่องนึงนะที่อยากจะเตือนนะสำหรับคนที่ อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือรู้น้อยหรือไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยนะคะในเรื่อง อย่าโดนหลอกอ่ะเพราะว่ามันจะมีมิจฉาชีพเยอะมากนะคะที่จะใช้เหตุการณ์นี้ที่จะใช้ช่องทางนี้ไอ้ย้ายประเทศกันเถอะเนี่ยนะคะก็คือจะมีคนที่มีความรู้ ถูกต้องในการที่จะย้ายประเทศรู้ว่าต้องทำอย่างไรและก็จะมีคนที่ ไม่ศึกษาข้อมูลเลยไม่รู้ไปฟังเข้ามาอีกทีนึงแล้วก็ไปเชื่อเขาบอกอย่างนั้นอย่างนี้ให้ขอวีซ่ามาแล้วก็โดดวีซ่าสิอะไรแบบนี้คือถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้แล้วคุณไปตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเนี่ยมันจะซวยน้องๆถามพี่มดว่าอยู่อเมริกามาเกือบ20 ปีแล้วเนี่ย รู้สึกอย่างไรแบบมันดีดีดีจริงอย่างที่ใครๆเขาว่ากันไหม ถ้าตอบวันนี้นะพี่มดก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันก็โอเคมันก็ดีในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าทุกคนเนี่ยมาถามตอนที่พี่มดเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาแบบช่วงใหม่ๆช่วง ปี2ปีแรกๆเนี่ยนะคะพี่มดก็จะไม่ตอบแบบนี้ <laughs> พี่มดก็จะบอกว่าเฮ้ยแม่ง มันไม่ได้ดีอย่างที่ใครๆคิดมันชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่ใครๆเขาบอกกันแล้วไอ้เงินรายได้ที่หามาอะไรแบบนี้ถามว่ารายได้โอเคไหมเอ้ามันก็ต้องดีดิเพราะว่าเรทแลกเปลี่ยนน่ะมันมากกว่าอยู่แล้วว่า1เหรียญดอลลาร์สหรัฐมันเท่ากับประมาณ30บาทไทยใช่ป่ะค่าเงินมันสูงกว่าแต่ถามว่าเฮ้ยพอลงไปทำงานจริงๆแล้วเนี่ยเทียบค่าเงินที่ได้กับค่าครองชีพเนี่ย มันก็แทบจะไม่เหลือเงินเก็บแล้วทุกคนก็ต้องอยู่เดือนชนเดือนแล้วแถมถ้าเกิดว่าทำงานแบบว่าเป็นเด็กเสิร์ฟอ่ะนะพี่มดเป็นเด็กเสิร์ฟมาประมาณ7ปีนะคะทุกคน คือ ก็ไม่มี insurance ไงไม่มีเงินซื้อไม่มีปัญญาจะซื้อ insurance ด้วย แล้ว อ่ะถ้าถามว่าที่เขาบอกว่ามีสวัสดิการรัฐถ้าเกิดว่า คนจนเจ็บไข้ได้ป่วยไปรักษาได้ไหมมันก็ทำได้นะจะบอกว่าประเทศนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนรายได้น้อยเนี่ยคุณก็ไม่ได้ลำบากหรอกแต่ส่วนตัวพี่มดเนี่ยพี่มดไม่เคยใช้สวัสดิการรัฐพี่มดไม่เคยถึงแม้ว่าณตอนนั้นเนี่ยจะรายได้เนี่ยต่ำมากก็ถืออยู่ในส่วนที่ว่าถ้าจะใช้สวัสดิการรัฐก็ใช้ได้แต่ไม่เคยใช้นะ แล้วก็มีน้องๆถามว่าเฮ้ยแล้วพี่มาย้ายมาอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ไงอะทำยังไงอะเห็นไหนเห็นทีแรกบอกมาวีซ่าท่องเที่ยวอะ โดดวีซ่าหรอ อ่ะไม่ได้โดดวีซ่าอย่างที่ใครๆคิดอย่างที่ใครๆเข้าใจมาวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็ไปกลับอยู่ 2-3 รอบ แล้วระหว่างที่ไปกลับก็รู้จักกับคนอเมริกัน แล้วก็คบหากันดูใจกัน เป็น long distance relationship เสร็จแล้วก็ ตกลงปรงใจว่าแต่งงานกับเขาก็เลยย้ายมาอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ ก็เพราะว่า แต่งงานนะจ๊ะ อยู่ๆไปก็ สามีคนแรกนะสามีคนแรกก็ แต่งงานกันได้ 3 เดือนเขาก็ตกงานอ่ะแล้วใครวะใครต้องรับผิดชอบก็ตัวพี่มดไงเป็นคนทำงานแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ่ายค่าเช่าบ้านค่ารายเดือนอะไรแบบนี้คือชีวิตช่วง 5 ปีแรกเนี่ยคือเหนื่อยมากลำบากมากเพราะว่าทำงาน 7 วันไม่เคยมีวันหยุดเลยนะเพื่อที่จะให้ cover ค่าใช้จ่ายรายเดือนค่ะทุกคน ถ้าพี่มด พูด 3 เรื่องหลักๆนะคะที่พี่มดชอบเกี่ยวกับประเทศสหรัฐอเมริกาและที่พี่มดรู้สึกว่ามันดีนะเรื่องแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของการศึกษาระบบการศึกษาเขาดีมากมีมาตรฐานแล้วก็ที่ชอบก็คือว่า คนอเมริกันน่ะหรือคนที่ถือใบเขียวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะส่งลูกเรียนในโรงเรียนรัฐบาลได้ฟรีคือตั้งแต่อนุบาลจนถึงจบ high school เรียกว่าเป็น 12 เกรดเนี่ยนะคะแต่ที่ทุกคนเข้าใจว่าฟรีฟรีเนี่ยคือมันไม่ได้ฟรีว่า0 บาทนะคะ <laughs> มันก็มาจากเงินภาษีของประชาชนเนี่ยที่จ่ายเข้าไปให้ city กับ state เนี่ยแหละจ้ะนะ อ่ะแล้วเรื่องที่2เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของสวัสดิการสังคมนี่แหละประกันสังคมเนี่ยระบบเขาก็ดีนะระบบเขาก็ใช้ได้พอสมควรส่วนตัวแล้วยังไม่เคยใช้สวัสดิการสังคมหรือสวัสดิการรัฐอะไรทั้งนั้นเพราะว่า ไม่คิดจะใช้แล้วก็ไม่มีความจำเป็นนะ แล้วส่วนที่3เนี่ยที่ชอบมากเลยก็คือว่าเป็นเรื่องของความเท่าเทียมกันในการว่าจ้างงานก็คือ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราไปสมัครงานเนี่ยเขาก็จะไม่ถามอายุเขาก็ไม่ได้ถามเชื้อชาติไม่จำเป็นต้องบอกว่าเป็นเชื้อชาติศาสนาอะไร อายุเท่าไหร่รูปร่างหน้าตาแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะตอนส่งเรซูเม่มันไม่ต้องติดรูปนะคะทุกคน แล้ว ส่วนในเรื่องของ การศึกษาอะไรแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งงานที่คุณสมัครไงคะนะ อันนี้ก็คือในสิ่งที่พี่มดชอบเพราะมันมีความเท่าเทียมกัน มีอีกเรื่องหนึ่งที่พี่มดชอบมากมากเกี่ยวกับประเทศสหรัฐอเมริกาก็คือกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค เวลาที่คุณไปซื้อ สินค้าหรือบริการหรือไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ของกินยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดไปซื้อเสื้อแล้วคุณไม่ได้ลองเสื้อตัวนั้นเอากลับมาบ้านแล้วเกิดว่าเอ้ยใส่แล้วไม่ดีไม่ชอบไม่สวย ก็เอาไปคืนเขาได้นะจ๊ะได้เงินคืน 100%หรือแม้แต่กระทั่งเวลาที่คุณไปช้อปปิ้งเครื่องสำอางไปซื้อลิปสติกมา1แท่ง แล้วพอกลับมาบ้านทาแล้วแบบว่าเกิดอาการแพ้ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่แพ้แต่คุณแบบว่าใช้ไปแล้วไม่ชอบสีนี้ไม่เข้ากับฉัน แล้วจะเอาไปคืนเนี่ยก็คืนได้เช่นกันถึงแม้ว่าคุณจะใช้ไปแล้วนะก็ได้เงินคืน 100% เช่นกัน อันนี้คือสิ่งที่พี่มดชอบมากๆ พูดเรื่องสวัสดิการรัฐเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณเป็นคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย คุณไม่เรียกว่าคุณไม่ลำบากเอาอย่างนี้ดีกว่า คนจนในประเทศสหรัฐอเมริกาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ลำบากเพราะว่ามีสวัสดิการรัฐช่วย แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณ ทำงานได้เยอะทำงานมีรายได้สูงอยู่ในระดับของ middle class หรือเรียกว่าเราจะเป็น working class ซึ่งมันจะมีจำนวนมากในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ การที่คุณจะไปใช้สวัสดิการรัฐเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดแล้วนะเพราะว่าในบางเรื่องเนี่ยมันต้องมีฐานพื้นฐานรายได้เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่อยู่ใน เขาเรียกว่าเป็น working class หรือว่าเป็น middle class นะคะก็เขามองว่าคุณมีสิทธิ์มีความสามารถที่จะซื้อประกันสุขภาพได้ด้วยตัวคุณเอง หรือว่า คุณจะมีประกันสุขภาพจากบริษัทจากที่ทำงานให้คุณนะคะ แต่อันนี้เนี่ยมันก็จะมาพลิกกลับในมุม พี่มดจะบอกว่ามันจะมีข้อด้อยตรงนี้มันจะเป็นข้อด้อยตรงที่ว่าในเรื่องของ ประกันสุขภาพในประเทศสหรัฐอเมริกา ต้องพูดว่าแพงโคตรโคตรถ้าเกิดว่าซื้อเองนะ แพงโคตรโคตรแต่ว่าถ้าเกิดว่า มีบริษัททำงานบริษัท แล้วคุณได้สวัสดิการของบริษัทเนี่ยมันก็จะช่วยประหยัดไปได้ ช่วยประหยัดในที่นี้เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าบางบริษัทเนี่ยเขาก็ออกค่าเบี้ยประกันให้คุณไปเลยใช่ปะแต่บางบริษัทเนี่ยคุณจะต้องออกบางส่วนด้วยยกตัวอย่างเช่น บริษัทที่ สามีพี่มดทำงานอยู่เนี่ย พี่โอมสามีพี่มดยังต้องจ่ายค่าประกันสุขภาพทุกเดือนเนี่ยเป็นพันนะคะทุกคนพ่อแม่ลูกเนี่ยคือแบบเฮ้ยคือมันก็ไม่ถูกไงอันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งอันนี้จะเริ่มพูดข้อด้อยไปแล้วนะ คือในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลในประเทศสหรัฐอเมริกา แพงมากสูงมาก ยกตัวอย่างให้ฟังนะ ถ้าเกิดไม่มีประกันสุขภาพเนี่ยขี้แตกมากๆเลยนะ ขี้แตกในที่นี้หมายความว่าตอนที่พี่มดย้ายมาอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาใหม่ๆใช่ไหมแล้วพี่มด เรียกว่าไปกินบุฟเฟ่แล้วเกิด อาหารเป็นพิษ ทั้งท้องเสียอ้วกแตกแบบเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วสามีคนแรกเนี่ยตกใจมากไม่รู้ว่าเป็นอะไร ดันพาเข้าไปที่ emergency room ไป emergency room คนนี้ก็ยิ่งแพงเนี่ยทุกคนพอหมอตรวจแล้วปรากฏเอ้ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนี่หว่านอนให้น้ำเกลือไปถุงหนึ่ง2 ชั่วโมง รู้ไหมว่าออกจากโรงพยาบาลมา แล้วแบบผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งมีบิลเรียกมาเก็บเงิน 3,000 เหรียญทุกคน 3,000 เหรียญทำงานเดือนหนึ่งเลยนะ 3,000 เหรียญเนี่ยสมัยเมื่อแบบ10 กว่าปีที่แล้วอะแพงชิบหายอะ ถ้าพูดของในเรื่องประกันสุขภาพเนี่ยประกันสุขภาพที่นี่มันก็ไม่ได้ให้ความคุ้มครองครอบคลุม everything จริงกับเบลนะคะทุกคนประกันสุขภาพที่นี่ก็แค่ไปค่าหมอใช่ไหมหรือว่าค่าไปไอ้ doctor office outpatient อะไรแบบนี้มันก็ต่างหากถ้าเกิดอยากจะไปทำฟันอยากไปตรวจสายตาเนี่ยต้องซื้อแผนคุ้มครองเพิ่มต้องจ่ายเงินเพิ่มนะจ๊ะยกตัวอย่างค่าทำฟันในประเทศสหรัฐอเมริกาถ้าเกิดว่าอุดฟัน1ซี่ที่เมืองไทยเนี่ยเอาแบบราคาทั่วๆไปคลินิกธรรมดาก็500แต่ที่พี่มดไปทำอันนี้ก็เป็นคลินิกธรรมดาที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะไม่ได้โรงพยาบาลใหญ่โตหรูหราเนี่ย ซี่ละ 5,000 นะจ๊ะทุกคน อันนี้ถ้าเกิดไม่มีประกันนะจะยกตัวอย่างให้ฟังและนอกจากนี้เนี่ยเวลาไปตัดแว่นสายตาเนี่ยนะ เขาค่าหมอ specialist ค่าหมอที่ตรวจสายตาเนี่ยก็จะแยกต่างหากไปนะต่ำๆก็จะมี200เหรียญแล้วก็ประมาณ 6,000 บาทใช่ปะยังไม่รวม ค่าเลนส์แล้วก็ค่ากรอบแว่นนะเขาคิดแยกกันนะมันก็ขึ้นอยู่ว่า กรอบแว่นตาเนี่ยคุณอยากจะเอาแบบไหนอ่ะไอ้ 200-300 ก็มีหรือว่า จะมันก็แล้วแต่มันจ่ายแยกกันกับค่าเลนส์อะแล้วทีนี้พี่มดก็มีสายตามันทั้งแบบสายตาสั้นยาวเอียงอะไรแบบนี้ใช่ไหม คือไปตัดแว่นมาเมื่อ2ปีที่แล้วล่าสุดเนี่ยหมดไป800เหรียญนะทุกคน800เหรียญเป็นเงินไทยเท่าไหร่อะ8 3 24ประมาณ 24,000 ป่ะโคตรแพงเลยอะใครตัดแว่นตาที่เมืองไทยอะยังไงก็ราคาถูกกว่าอยู่แล้วและนี่คือสิ่งที่พี่มดจะบอกว่าอันนี้แหละคือค่าครองชีพในประเทศสหรัฐอเมริกามันก็จะแพงกว่าแล้วนอกจากนี้มันก็จะมีแบบสมมติค่าตัดผมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคืออยู่เมืองไทยอะถ้าเกิดเข้าร้านตัดผมแบบปากซอยหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย300ได้ปะ คือแต่ว่าถ้าเกิดแบบมาตัดผมที่เนี่ยเอาแค่แบบตัดผมอย่างเดียวเนี่ยก็50เหรียญแล้วอะแล้วตัดผมที่เนี่ยนะ ไม่รวมสระไดร์นะบาง แล้ว คือค่าตัดผมก็แพงแล้วถ้าเกิดค่าทำสีผมอ่ะล่าสุดที่พี่มดเพิ่งแบบเนี่ยไปทำสีผมเปลี่ยนสีผมมาเนี่ยนะ300เหรียญค่ะทุกคน300เหรียญเนี่ยยังไม่รวมทิปนะในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยคุณไปใช้บริการใช้ service อะไรเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายทิปด้วยนะคะในขณะที่เมืองไทยเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องมีตรงนี้ไงใช่ไหมหรืออาจจะมีแบบเขามี service charge เล็กๆน้อยๆไปแล้วแต่อันนี้มันเป็น culture ของประเทศสหรัฐอเมริกาเลยอยากให้ทุกคนรู้ว่าจะซื้ออะไรทำอะไรก็ต้องบวกทิปไปด้วยแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยขอแชร์เรื่องภาษีนะคะมีความรู้สึกว่ามุมมองว่ามันอาจจะมีทั้งข้อดีและข้อด้อยถ้าเกิดว่าในพูดในเรื่องของข้อดีก่อนเลยเนี่ยมันก็คือถ้าคุณทำงานจ่ายภาษี รายได้ เวลาที่คุณเกษียณเนี่ยคุณก็จะได้เงิน Social Security ไงคะเป็นเงินคนแก่ว่าอย่างนั้นเงินประกันสังคมแล้วถ้าเกิดว่าคุณตกงานนะคุณก็สามารถที่จะไปเคลมเงินช่วยเหลือเงิน unemployment benefit หรือเงินช่วยเหลือคนตกงานและข้อดีของการจ่ายภาษีเนี่ยก็คือว่าอย่างตอนที่ เขามีการให้เงินช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องโควิดเนี่ยใช่ไหมคะ คนที่จ่ายเงินภาษีเนี่ยคุณก็ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐได้ stimulus check ไอ้600 1,200 1,400อะไรก็ว่าไปนะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับฐานรายได้ของแต่ละคน ถามว่าบ้านพี่มดได้เงินช่วยเหลือจาก รัฐบาลหรือเปล่าไอ้ stimulus check เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าฐานรายได้เนี่ยไม่เข้าเกณฑ์นะ อันเนี้ยก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะเป็นติ่งความรู้สึกหนึ่งที่แบบ เหมือนมันไม่แฟร์เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะคิดแบบนี้ไงใช่ไหมอ่ะอันนี้เราพูดถึงกรณีที่มันจะดีถ้าเกิดว่าคุณจ่ายภาษี แล้วก็ แนะนำให้ทุกคนจ่ายภาษีนะคะ แล้วในส่วนของข้อด้อยของภาษีเนี่ยที่หลายคนอาจจะรู้สึกแล้วตัวพี่มดเองก็เคยรู้สึกนะเคยรู้สึกหมายความว่าแม่งมันเก็บภาษีเยอะมากเลย ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำเงินมาเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเข้าภาษีใช่ไหมคือถ้าเกิดว่า คุณมีรายได้น้อย คุณก็จ่ายภาษีน้อยหน่อย คือมันจะเป็นตามเปอร์เซ็นต์นะคะ ระบบภาษีในประเทศสหรัฐอเมริกามันจะเป็นแบบขั้นบันได ใครที่มีรายได้มากๆ ก็จะจ่ายเปอร์เซ็นต์มากๆไป ใครที่หาเงินได้น้อยก็จะจ่ายเปอร์เซ็นต์น้อย ซึ่งมันก็ระบบนี้มันก็แฟร์ดีนะทุกคน แต่ทีนี้เนี่ยถ้าสำหรับใครที่เพิ่งย้ายประเทศเข้ามาใหม่ๆนะ ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากเสียภาษีเลยทำงานร้านอาหารรับเงินสดดีกว่า เพราะว่า <laughs> จ่ายภาษีไปเงินมันจะได้น้อย ได้น้อยยังไงยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าถ้าวันนี้ ทำงานมาได้ สมมติว่า paycheck หนึ่งนะ1,000 เหรียญสมมุตินะ paycheck เนี่ยที่เนี่ยเขาจะจ่ายกันประมาณ 2 อาทิตย์ครั้งใช่ไหม paycheck หนึ่งเนี่ยคุณอาจจะโดนหักไปประมาณ 25%แล้วก็อาจจะเหลือประมาณแค่ 750กลับบ้านอะไรแบบนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง มันก็เลยทำให้ใครหลายคนเนี่ยพยายามที่จะหลบเลี่ยงไม่เสียภาษี ซึ่ง ในอนาคตแล้วเนี่ยคนที่ไม่เสียภาษีเนี่ยคุณก็จะไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเช่นกัน และรวมไปถึงคนที่แบบมาอยู่แบบโดดนะมาโดดร่มเนี่ยก็ยิ่งจะไม่ได้สวัสดิการรัฐไม่มีทางที่จะได้เงินอะไรพวกนี้เลย ถ้าคุณไม่เสียภาษีไง อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์ก็คือค่ากินค่าอยู่เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อกับข้าวมาทำเองเนี่ยโอเคมันก็จะประหยัดไปได้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดในมุมมองเวลาที่ไป grocery shopping แบบว่าเป็นร้านเอเชีย ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อของปรุงเครื่องปรุงของไทยหรือของเอเชียเนี่ยนะคะ มันไม่ถูกนะคะทุกคน คือมันก็จะแพงกว่าบ้านเราแหละ เพราะว่าเขา import มาเนอะเขาก็ต้องบวกราคาค่าขนส่งอะไรทั้งหลายแหละ อันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนรู้เอาไว้ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะไปกินผัดไทยที่ร้านอาหารไทยไปกินข้าวร้านอาหารญี่ปุ่นตามรีสอร์ทต่างๆเนี่ย จะบอกว่ามันแพงมาก คือมัน ราคามันสูงอะ อย่างถ้าเกิดว่าไปกินผัดไทยจานนึงยกตัวอย่างแบบ10เหรียญก็ประมาณ300บาทแล้วใช่ไหมคะมันยังต้องมีแบบว่าคุณต้องจ่ายค่าบริการจ่ายทิปให้กับเด็กเสิร์ฟอ่ะอันนี้แบบ must เลยนะต้องจ่ายทิปนะอย่างน้อยแบบ 20% นะคะทุกคนอ่ะแล้วเวลาแบบไปกินข้าวร้านญี่ปุ่นอะไรเงี้ยบางทีสั่งซูชิมาสั่งขนม สั่งนู่นนี่นั่น ก็แบบกิน3คนพ่อแม่ลูกเนี่ยก็ตกประมาณแบบ100เหรียญได้นะคะทุกคนแบบ 3,000 บาทอ่ะ ก็มันไม่ถูกอะถ้าไปกินข้าวนอกบ้านเพื่อนพี่น้องท่านไหนที่ต้องการย้ายประเทศเนี่ยช่วยแชร์ให้พี่มดรู้ทีในคอมเมนต์เนี่ยนะคะว่าคุณอยากจะย้ายไปอยู่ประเทศไหนและเพราะอะไรถึงจะย้ายประเทศ และเวลาย้ายมาแล้วเนี่ยคุณต้องการที่จะมาทำอะไรนะมาเรียนต่อหรือมาทำงานชั่วคราวหรือว่าอยากจะย้ายมาอยู่ถาวรเลยเนี่ยนะจ๊ะช่วยแชร์ให้รู้ในคอมเมนต์ด้วยน้องท่านไหนที่อยู่ในประเทศอเมริกาอยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะมาช่วยพี่มดแชร์ได้นะคะว่าคุณชอบอะไรเกี่ยวกับในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วคุณไม่ชอบอะไรบ้างนะคะใครที่กำลังหาข้อมูลในการย้ายประเทศเนี่ยเขาก็จะได้รู้ความเป็นไปด้วยนะคะรู้ว่าเราคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรนะคะก็ถ้าใครที่ต้องการรู้ว่าจะมาย้ายมาอเมริกาอย่างไรให้ถูกต้องตามกฎหมายได้มีวิธีไหนที่จะขอวีซ่าถาวรได้เนี่ยนะจ๊ะย้อนกลับไปดูคลิปนี้เลยค่ะ7วิธีที่จะขอกรีนการ์ดได้นะคะพี่มดแชร์ไว้ในคลิปนี้นะ และสมมติว่าใครที่อยากมาทำงานในประเทศสหรัฐอเมริกาชั่วคราวนะมันก็จะมีวีซ่าอเมริกา 20 แบบย้อนกลับไปดูได้นะคะในคลิปนี้นะจ๊ะมาแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ คลิปยาวมากแล้วนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะพี่มดก็ อยากจะมาแชร์ความรู้สึกนะคะของคนไทยในอเมริกานะคะอยู่มา 20 ปีแล้วหลายคนอาจจะมีความคิดที่เหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรก็มาพูดคุยกันในคอมเมนต์นี้นะจ๊ะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะชอบกดไลค์ให้เขาด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่มดก็จะมาคุยให้ฟังอีกหลายๆเรื่องนะคะชีวิตในอเมริกามีอีกมากมายที่อยากจะแชร์ให้ฟังจ้ะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย